สวัสดีครับเพื่อนๆ PTomAllstar วันนี้เราก็พาเพื่อนๆของเรามาเก็บท่านบิวกันนะครับผมตามนัดหมายที่เข้ามาประมาณ2ทุ่มนะครับก็จอยเข้ามาเลยนะครับแต่เพื่อนเราค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ทยอยกันเข้ามานะครับผมถ้าไม่ทันรอบแรกนะครับก็รอรอบ2รอบ3ต่อไปนะครับผมพี่ออกมาพี่ก็จะยัง อยู่รอพวกเราอยู่นะครับผมวันนี้ก็เข้ามากันนะครับในชุดเพื่อน PTomAllstar ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็เข้ามาเริ่มต้นมาพี่ก็จะวางตัวโรเจอร์ก่อนเลยนะครับช่วยทีมก่อนนะครับผมแต่ก็ยังหน้าที่เป็นมือ buff เหมือนเดิมนะครับผมโดยพี่จะมีตัว damage คือ โรเจอร์นะครับในช่วงต้นเกมให้กับพวกเรานะครับผม หลังจากนั้นพี่ก็จะรอเงินสร้างตัวเออร์วินขึ้นมานะครับผมทำการ buff แบบเลี้ยง buff ไปก่อนนะครับผมเพิ่ม damage ให้เรานิดๆหน่อยๆไปก่อนนะครับผมจนสามารถอัพเออร์วิน2ตัวแรกของพี่ได้ตันนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำการ buff ไปต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ปั๊มเงินไปเลยนะครับผม เราสามารถลงตัวปั๊มเงินได้ตั้งแต่ wave ที่3นะครับผม โดยคนที่เข้ามาเล่นกับพี่นะครับแนะนำให้ปิด auto skip นะครับผมแต่เราจะกดข้ามไปก่อนเลยนะครับผมจนถึง wave ที่3นะครับผม และเราจะรอกำจัด monster เพื่อนำเงินที่เด้งขึ้นมานะครับไปอัพตัวปั๊มเงินนะครับผม เราสามารถจะเล่นแบบเร่ง speed ก็ได้นะครับผมแต่ว่าเงินในการกำจัดศัตรูจะเด้งขึ้นมาไม่ทันให้เราไปปั๊มเงินนะครับผม พี่ก็เลยแนะนำว่าควรจะเล่นแบบไม่ข้าม wave นะครับผม กำจัด monster เพื่อนำเงินขึ้นมาปั๊มเงินก่อนนะครับผม เราต้องใช้เงินในการปั๊มค่อนข้างจะเยอะนะครับผมถ้าเราปั๊มได้แบบทุกๆ wave ที่เงินที่เด้งขึ้นมาจากการฆ่า monster นะครับเรานำไปปั๊มนะครับเราจะสามารถปั๊มสปีดวากอนถึงขั้นที่16และบูมาถึงขั้นที่16ได้ใน wave ที่11นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเรานำกรมาเราก็สามารถสร้างกรได้แบบ 4-5 ตัวตันได้เลยนะครับผม ส่วนโรเจอร์นะครับก็อัพถึงขั้นที่8ได้แน่นอนนะครับในช่วง wave ที่15นะครับผม เพราะนั้นอยากให้พวกเรานะครับเน้นไปที่การปั๊มเงินด้วยนะครับผม โดยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะรับศัตรูไม่ไหวนะครับผมเราช่วยกันวางโรเจอร์สัก 3-4 ตัวนะครับผม แล้วปรับเป็นโค้ดเลยนะครับแยกกันวางเลยนะครับทางออกทั้ง3ทางนะครับผม ศัตรูวิ่งเข้ามาใกล้โรเจอร์ตัวไหนตัวนั้นก็เป็นตัวทำ damage ไปนะครับผมก็สามารถที่จะยันได้แน่นอนนะครับผมและอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างน้อยไปยืนในขั้นที่4นะครับผมเพื่อจะกำจัดศัตรูที่มาทางอากาศด้วยนะครับผมก็เป็นการช่วยตัว ยิงแอร์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอุริวนะครับหรือว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามที่เรานำมากำจัดศัตรูที่มาทางอากาศนะครับผม แต่เริ่มต้นนะครับก็ขอพวกเราสักคนหนึ่งนะครับติดอูริวมาด้วยนะครับผม ก็วางได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมปรับเป็นหาศัตรูทางอากาศนะครับ Fire Air นะครับผมแล้วก็กำจัดศัตรูทางอากาศเลยนะครับโดยค่อยๆยิงตั้งแต่ศัตรูเริ่มออกมาจากทางออกนะครับผมศัตรูจะ ตายก่อนที่จะถึงฐานเรานะครับผม หลังจากนั้นเดี๋ยวโรเจอร์เราอัพถึงขั้นที่ 4 ก็ไม่มีปัญหาเรื่องศัตรูที่มาทางอากาศแล้วนะครับสามารถรับอยู่แน่นอนนะครับผม เราก็จะปั๊มเงินกันไปยาวๆเลยนะครับผมจนถึง wave ที่ 12 นะครับผม ถ้าใครตันก่อนนะครับผมอย่างวันนี้พี่ก็จะมาปั๊มกันจนถึง wave ที่ 11 ก็ตัน นะครับก็คือถึงขั้นที่ 16 นะครับ Speed Wagon ถึงขั้นที่ 16 บูมาถึงขั้นที่ 16 ตั้งแต่ wave ที่ 11 นะครับผม พี่จะติดคำว่าตันนะครับผม <laughs> คำว่าตันจริงๆใน story นั่นคือเราปั๊มได้แค่ถึงขั้นที่ 16 นะครับไม่ว่าจะเป็น Speed Wagon หรือจะเป็นบลูมานะครับผม ส่วนตัวด็อกเตอร์นะครับที่พี่ลองเล่นแล้วนะครับผมแนะนำว่าควรจะปั๊มถึงแค่ขั้นที่ 10 ก็พอแล้วนะครับเป็นตัวเสริมนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาผ่านด่าน raid ที่ 4 เก็บท่านบิวกันเองนะครับผมก็แนะนำนะครับว่า ควรจะต้องมีการ buff แบบ buff วนนะครับหรือทำการโยน buff นะครับอันนี้คืออย่างแรกเลยนะครับที่พี่เข้ามาแล้วเป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่จะทำให้เราผ่านในด่าน raid ที่ 4 นี้นะครับผมก็คือการ buff นะครับผมเพราะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับการ buff มากๆนะครับผม ส่วนต่อไปก็คือตัว damage นะครับผม สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือการเริ่มต้น wave นะครับผม คือถ้าคนนำโรเจอร์มาไม่แนะนำให้วางโรเจอร์หลายตัวนะครับ วางแค่ฝั่งละตัวทางเข้าฝั่งละตัวนะครับแล้วอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับผม แล้วก็พยายามอัพขึ้นไปให้ถึงขั้นที่4นะครับให้เร็วที่สุดนะครับผม โดยที่3 wave แรกยังไงเราก็ต้องมีตัวที่ยิงทางอากาศมาติดไว้1ตัวนะครับผมจะเป็นอูริวกันเกิลอะไรก็ได้นะครับผมขอให้ลงตั้งแต่แรกแล้วกด fire air เลยนะครับคือยิงตัวแอร์อย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องสนใจตัวภาคพื้นนะครับผม ก็จะสามารถผ่าน3 wave แรกได้นะครับผม3 wave แรกตัวแปรก็คือศัตรูที่มาทางอากาศนะครับผม เพราะฉะนั้นจะต้องมีตัวที่กำจัดศัตรูที่มาทางอากาศด้วยนะครับผม หลังจากนั้นก็คือปั๊มกันยาวๆได้เลยนะครับผมก่อนนะครับสามารถจะเริ่มลงได้ wave ที่13นะครับผมลงแบบอัพตันไปเลยนะครับผมส่วนระหว่างนั้นนะครับตัวที่ยันก็คือโรเจอร์ของเรานะครับผมขั้นที่4นะครับยันถึง wave ที่10ได้เลยนะครับผม แล้วก็ปรับเป็นขั้นที่7นะครับภายใน wave ที่12นะครับผมช้าที่สุดคือ wave ที่13นะครับเงินที่เด้งใน wave ที่3ยังไงต้องให้โรเจอร์ของเรายังอยู่ขั้นที่7นะครับผม อันนี้พี่ก็จะสำรวจพื้นที่นะครับผมสำคัญมากๆเป็นอันดับ3นะครับ ก็คือหนวดดำนะครับผม หนวดดำนี่จะต้องอยู่หน้าทางออกนะครับ ทางออกละ2ตัวนะครับ ปรับเป็นล้านเลยนะครับ แล้วก็อยู่ตามหัวมุมของบ้านนะครับ กับหน้าทางเข้ารวมอีก5ตัวนะครับ เป็น 11 ตัวนะครับสำคัญมากๆนะครับในจุดนี้นะครับผม และส่วนที่4ก็คือในส่วนของตัว damage หลักนะครับ ก็คือกรนะครับผมที่จะ กำจัดศัตรูที่เป็นหมู่มากนะครับ หรือจะเป็นเอเรนนะครับผม แต่พี่ให้น้ำหนักไปทางกรมากกว่านะครับผมเริ่มลงได้ตั้งแต่ wave ที่ 13 นะครับ อัพให้ตันทีละตัวนะครับผม อัพให้ตันเลยนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ damage ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับผมถึงจะ 22 วิโจมตี 1 ครั้งนะครับ แต่การที่ศัตรูติดสถานะหนวดดำไปแล้วนะครับ กว่าจะเดินถึงฐานเรานะครับ ตัวกรก็สามารถโจมตีได้หลายรอบนะครับผมเพราะฉะนั้นพลังไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าเรามีกรสัก 10 ตัวนะครับผมโจมตีครั้งหนึ่งประมาณ 34 ล้านนะครับผม ค่อนข้างจะเป็น damage ที่เยอะอยู่นะครับผม เพราะศัตรูที่ออกมาใน wave ที่ 15 นะครับจะมีพลังอยู่ระดับ 100 ล้าน 200 ล้านประมาณนี้นะครับ ซึ่งกรก็จะตีอยู่ประมาณสัก 6 ทีก็ เรียบร้อยนะครับผมสามารถเคลียร์ ลูกน้องได้หมดเลยนะครับผม ก็จะเหลือแต่บอสทั้ง 3 ตัวนะครับผมในช่วงท้ายนะครับพี่ก็จะขายกรที่พี่อัพไปแล้วนะครับ อัพตันนะครับ ขายทิ้งเลยนะครับผม เพื่อจะมาอัพเกรดตัวโรเจอร์ของพี่ที่อยู่ในขั้นที่ 7 ให้ไปอยู่ในขั้นที่ 8 นะครับ เพื่อจะทำ damage กับบอสนะครับผม คือเพื่อนๆที่จะขายกรแล้วนำไปอัพโรเจอร์ให้อยู่ขั้นที่ 8 จะต้องดูเงินด้วยนะครับ ประมาณการก่อนที่จะขายนะครับผม การขายกร1ตัวจะได้เงินประมาณ 30,000 กว่านะครับผม ซึ่งต้องขายถึง 4 ตัวถึงจะได้ 120,000นะครับผม การอัพโรเจอร์ในขั้นที่ 8 จะใช้เงินทั้งหมด 125,000 นะครับผม เพราะฉะนั้นต้องคำนวณด้วยนะครับผม ถ้าขายแล้วไม่สามารถนำมาอัพโรเจอร์ถึงขั้นที่ 8 ได้ก็ไม่แนะนำให้ขายนะครับผม และเมื่อมีเพื่อนของเรามีโรเจอร์ในขั้นที่ 8 แล้วนะครับผมก็ขอความร่วมมือเพื่อนๆของเราขายโรเจอร์ที่ ต่ำกว่าขั้นที่ 8 ทั้งหมดออกนะครับผม โดยปกติแล้วเราจะยืนอยู่ขั้นที่ 7 กันนะครับผม เมื่อเหลือแต่บอสแล้วนะครับ ถ้ามีโรเจอร์ขั้นที่ 8 อยู่ในทีมนะครับ ขายขั้นที่ 7 ออกให้หมดเลยนะครับผม แล้วเราก็มาดูนิดนึงก็ได้นะครับ สังเกตที่โรเจอร์ก็ได้นะครับ ถ้าหันหน้าชี้ตีไปที่ตัวไหนนะครับ เราสามารถปรับโรเจอร์ขั้น 8 ของเราไปตีอีกตัวหนึ่งได้นะครับผม โดยทั่วไปก็คือเราอาจจะดูที่ การเลือก ของเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนเลือกตัวที่เป็น first นะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางด้านไหนนะครับ ก็จะเป็นบอสที่ออกมาจากทางด้านนั้นนะครับผม เราก็สามารถปรับเป็น strong ได้นะครับ เพื่อไปตีตัวที่มีพลังเยอะกว่านะครับผม ก็ได้ท่านบิวกันไปนะครับสำหรับเพื่อนของเรานะครับผม วันนี้ก็มาเล่นกับน้องนายพานีนะครับผม น้อง RTYUHDJ นะครับ น้อง DJ King God นะครับ03นะครับ น้อง ALZXCUZ นะครับผม แล้วก็น้อง CXVCBV 34นะครับผม ก็ได้ท่านบิวกันไปนะครับ นี้ในกลุ่มเพื่อนพี่ทอม Allstar ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ทอม Allstar ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเล่นเกม Allstar Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับผม เพื่อนๆที่ได้ท่านบิวมาแล้วก็มาช่วยเพื่อนกันด้วยนะครับผมถ้ารวมกลุ่มกันแบกเพื่อนใหม่ของเราได้นะครับ ก็ช่วยเพื่อนใหม่ของเรากันเลยนะครับผม ยังมีเพื่อนใหม่ของเรายังไม่ได้ท่านบิวอีกหลายคนเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในเกมนะครับผมวันนี้พี่ทอม Allstar ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ